สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อครับมื้อนี้เราก็อยู่กับช่องป้าอุพาเพลินป้าพาเพลินหรือพาเพลินหรือ
โอ้ยป้าอู Channel
Channel ป้าอุ Channel นะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะนะครับ ไอ้เพิ่นอยากเปิดช่อง YouTube นะครับผมนี่ก็เลยมาอ่าเป็นคลิปแบบเปิดช่องแล้วก็แนะนำตัวนะครับผมมื้อนี้ก็อยู่นำกันสี่คนแต่ว่าป้ารุ่นบ่เข้ากล้องนำหมู่ป้ารุ่นว่าสินั่งฟังว่านะ
ปลารุ่นล่อรุ่น
รอลุ้นรอลุ้นหยัง
ล่อรุ่นว่าปลาอูสิว่าแนวใด
ปาอูก็จักสิว่าแหน่เนาะอาปาอูเว้าบ่เก่ง แต่ว่าหลานหลานป้าป้าเพิ่นอยากให้เฮ็ดนำกันค่ะ
อันนี้ก็น้องน้องเคส ลองลองให้ป้าอูแนะนำตัวเบิ่งนะผมว่าเป็นผู้ใดประมาณนี้นะเฮ็ดอิหยังแหน่ซุมื้อนี้อยู่บ้านครับ
ค่ะป้าอูก็เป็นอาของน้องเคนเนาะค่ะ
เป็นอาบ่
เป็นอาอาแท้ๆมาแน่พูดต่อสิ
เป็นอา
เป็นอาแท้ๆนะครับ <laughs> เพิ่นเพิ่นก็แบบยังจั่งใดล่ะ อารมณ์แบบคนถ่ายคลิปใหม่ใหม่เนาะมันก็เว้าเว้ายังบ่ทันออกปานใดคืออั่นคือจั่งผมแต่กี้ล่ะผมถ่ายคลิปใหม่ใหม่ก็ลางเที่ยนั่งคิดบักโดนจั่งเว้าต่อ <laughs> สั่วสิได้คลิปสมัยนั้น แต่ว่าซุมื้อนี้ก็พอพอเข้าใจแล้วนะครับเราก็ไปเรื่อยคือจั่งน้องเคสน้องเคสแต่กี้ก็จั่งใดล่ะ
บ่ปาก
เว้าบ่เก่งคือกัน เพิ่นถ่ายคลิปทีแรกเพิ่นเว้าภาภาษาไทยพู้นเดะวันนี้เรา
อันนี้บ่แม่นแต่ดราม่าแล้วบ่นั่นน่ะ
เราจะ เราจะมารีรีวิวบ้านนะ
แม่นแท้แน่นอน
ไหน
แนมไปสีน้ำตาล
ไม่ใช่ สีเทาเออพอดีถึงก็อย่าเพิ่งลงรถนะ
แม่นแม่นบ่เอ้าบ่แม่น
แม่นบ่
บ่แม่นบ่แม่น
เอาเอาให้จบก่อน
ยังไม่ใช่ เดี๋ยวเราค่อยไปตัดเอากัน
ป้ารุ่นบ่เข้ากล้องนำหมู่บ่
มามาปลารุ่นมาพี่ข้างหลัง
โอ้ย
เออ พอดีมีช่องว่างอยู่
ให้ป้ารุ่นเข้ากล้องนำก่อนนะครับ
ปลารุ่นเพิ่นมาฝากช่องให้น้ำเด้อค่ะบัด
เพราะว่าป้ารุ่นก็มีคนติดตามหลายนะครับผม
ปลารุ่นนี่ก็เป็น
สวัสดีค่ะปารุ่นจ้าเมื่อนี้ทั้งด้านน้องสาวเนาะค่ะน้องสาว ไอเป็นน้องคนสุดท้องหมู่ค่ะเมื่อนี้เพิ่นอยากมาเปิดช่อง เปิดช่อง YouTube แล้วก็มาอาศัยครูจิ้น ให้แนะนำตัวให้นำนะคะแนะนำตัวให้นำแล้วก็เปิดช่องให้นำค่ะเมื่อนี้เฮาก็ไอมาบ่ทันได้ครบหน้าครบตาปานใดค่ะ ยังขาดป้าแจ๋วอยู่ค่ะ ยังขาดป้าแจ๋วอยู่จังไดก็ซอยฝากในเด้อค่ะ ฝากซอยเชียร์ซอยสนับสนุนช่องป้าอุ Channel ในเด้อค่ะ
ป้าอู Channel นะครับ
ค่ะ
เอ่อบัดนี้สิเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอิหยังครับบัดนี้
กะกับครอบครัวทั่วไปนี่แหละค่ะ
กับ
แล้วก็
ความ
ครอบครัว
อาจสิมาหาน้องนาริตะแหน่นะคะ
เอ่อมาเล่นกับ น้องกับหลานกับอันนี้ล่ะค่ะ
ถ่ายคลิปคือหยังป้าแจ๋วเฮ็ดแนวกินอิหยังซี้เราก็ถ่ายลงก็ได้คือกัน
แม่นค่ะก็อาจจะอยู่บ้านจั่งซี้ก็พาเด็กๆพาลูกเฮ็ดกับข้าวกับอันนี้ล่ะค่ะ
กล่องมันสิลาย
จังไดก็
เออ
อ้าวน้องเคียดฝากอาอุนำ
เบิ่งกล้อง
ฝากให้อาหน่อยสิคะพี่เคส
เรียกว่าบ่เป็น
เฮ็ดยังบ่ทันเว้าอยู่เอาเว้าแหน่
เหลือพี่เคส
ก็ฝากติดตามอาอูแหน่เด้อจ้า โอ้ยหนูก็เว้าบ่เป็น
เอ้าบัดเว้าผู้เดียวคือเว้าเป็นอยู่
ย่ำย่ำเบาพยายามอย่าเสียดหูเสียดตานั่งดีๆ
อืม
อ่าเอาไหมตั้งใจ
เอาใหม่
เอาเว้า
พูดใหม่ค่ะ
หนูยังบอกว่าเป็น
อ่าหนึ่งสองสาม
กะฝากเขามาติดตามอาอูแหน่เด้อจ้าเพิ่นก็ฮ้อนแต่เปิดช่อง
ช่องของซื้อซ่องได้ไหมล่ะลูก
ชื่อหยังล่ะหนูลืมแล้ว
ช่อง
ป้าอู Channel
ป้าอูชาแนล
ช่องของป้าอู Channel ค่ะ ตั้งใจได้ไหมล่ะลูก
ตั้งใจหน่อยลูก
นี่แหละค่ะแต่ละคน
บอก มีแต่ผู้เว้าบ่เก่งค่ะ
สองนี่ค่ะมิตรผู้เบาบ่เก่งค่ะแต่ว่า
บ่คือปลารุ่นเด้ปลารุ่นนี่เพิ่น
ป้ารุ่นจะไปอั่นหันมาแตะใสเบาปานต้อยหอยค่ะตอนน้อยๆแต่ว่าใหญ่มากก็คือเก่าล่ะค่ะ
โอ้ แต่กี้ผมคิดยากแรงเดะ อั่น ที่เราให้ว่าสิให้ผมถ่ายคลิปกับน้องเคแล้วผมคิดแม่มต่างคนต่างบ่บ่พากันปากเว้ย
มีแต่ผู้บ่ปากเลย
แม่น
อ้าวป้าแจ๋วมาแล้ว
ป้าแจ๋วมาละค่ะ เดี๋ยวให้จังไดก็ซอยกันเชียร์เนาะค่ะซอยกันผลักดันให้ป้าอุนี่แบบว่าสร้างรายได้เร็วๆนำเนาะค่ะแม่นบ่ตุ้ยนุ้ย
ค่ะ จักหน่อยอาจสิเห็นป้าอูอยู่ในแสงทองฟินแลนด์
แม่นครับ โอ้สิเป็นหางเคียงบ่ครับ
หางเครื่องเก่าค่ะป้าอูเป็นหางเครื่องรุ่นแรกเด้
โอ้หางเคียง อืม
รุ่นแรกของแพ้วพราวเลย
เออรุ่นแรกของแพรวพราว
ปี พ.ศ. ใดครับตอนนั้น
พศใด
ตาตาป้าอูอยู่มสามมั้งเริ่ม
ม. สาม หาง
แต่ป้าอูก็เซาเต้นมาสิบหกสิบเจ็ดปีแล้วค่ะ
หางเครื่องเก่าเดะครับนี่
โอ้ยหางเครื่องรุ่นนี้มีแต่ผู้สวยๆเซ็กซี่ว่
เอาเปิดแล้วบ่ยัน
เอาไว้จะไม่เป็น
อ่าแล้วถ่ายคลิปไว้
กำลัง ถ่ายคลิปไว้
มา
ทาทาแป้งแล้ว
อุ้ยชุดชุดที่มันโชว์นะ
เอา มาเพราะว่าอันจังน้อยนี่หนูดาวมาหอดนะ
เอาเร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยวหนูดาวมาหอดก่อน
ไปทาแป้งซะกันแหน่ได้ทาหอดแป้งอยู่
เขาสิได้หนี้
เอา
เอาเขาสิว่ายังต่อละบัด
มันเฮ็ดว่ากินแล้วเลยแท้
จังไหนแล้ว
ค่ะเพราะว่าสิได้เห็นป้าอู้นี่เฮ็ดหาลางเทื่อก็จะมาเอาหลานซอยกันเนาะค่ะ ปกติแล้วป้าอู้นี่ก็จะมาเล่นน้ำน้องนาริตาดูค่ะ เพราะว่าฮอดวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะจะพาทีมหลานๆมาก็จะเห็นได้ออกคลิปน้ำน้องเคสเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าอาหลานเพิ่นมักไปน้ำกันดูค่ะ
ไปนำกันตะวันอากะย่านกล้องบ่ค่อยออกนำเด้มีเป็นมือกล้อง
หน้ากล้อง
เพราะว่า
ให้พี่เคสเด้ค่ะช่วง
ส่วนมากแล้ว
คลิปนั้นก็เป็นมือกล้องให้บ่คลิปอั่นน้องเคสเอาอั่นพวงมาลัยไปให้ย่าเพิ่น
แม่นเป็นมือกล้องให้พี่เคส
อาจสิ
อืม
อาจสิเห็นเขาช่องน้ำแพ้วพราวดู เพราะว่าแพ้วพราวนี่ เวลาเขาอำเภอหรือว่าไปในตัวเมือง แม่อู้ค่ะป้าอู้นี่สิเป็นผู้ติดตามตลอดเลยคันเขาไปหันเวลาไปกินข้าวหันนี่สิมีแม่อู้
ค่ะ
ฮัลโหลครับ
ประจำค่ะ
ยังครับเอ่อกำลังฮอดแล้วครับ
โทรมาถามหนูดาวบ่
ค่ะ
บ่
หยุดไปก่อนบ่หรือหรือหาตัดเอา
เอาเป็นยัง
เรียวๆไปเลยครับถ่ายไปเรียวๆเลย
เดี๋ยวรอตัดเอาเด้อ
เออเราคุยกันแบบอันนี้
ฮะอุ้ย
ยายทวด Channel โทรมาครับ
เลย
ว่ายายให้ยายทวดฝากซ่องให้หลานแหน่ซั่นน่ะ
กำลังถ่ายคลิปยายทวดไอ้ให้อั่นป้าอุ
เดี๋ยวจักหน่อยสิขึ้นไปหายายทวด
ทาเนี่ยตรวจบ่ก่อน
ครับผม
อันนี้ก็ทำแปลก
ครับครับ
ฮ้อนเนาะถ้าได้เข้าครัวแล้วฮ้อนโลด
ร้อนมันลมอยู่นะแต่มันร้อนนะ
เพิ่นว่าแม่นพี่ดาวมาเพิ่นเลยโทรถาม
อ๋อ
เออ
แค่ตรวจซะ
บ่แม่นแล้วนางอยู่ข้างนอกนี่บ่
แล้วเฝ้ายามไปทางนอกอะหน้าประตู
เอาเอาลิตาไปเล่นในบ้านอยู่
ยายทวดยางว่าผิดเด้อ
เดี๋ยวลิตาไปเล่นในบ้านจะเอารถเก๋งมา
โอ้
เอาไผก่อน
เอาลิตาไปเล่นในบ้าน
อยู่น้ำไผบัด
จากเดี๋ยวจะมีน้ำไผ่แล้วมันตื่นพอแล้ว
เอา
นาริตาสิเอาไปเล่นในบ้
เอา
โอ้
าน
ไอ้
เอาตาก็ยายขึ้นกินข้าวแล้ว
บัวเพิ่นมาเอากับข้าวแล้วเด้
อ๋อ
เป็นอีหยังน่ะ
ยกยาเขา
เอามามาสองป่านั้นมามันจังสิความเว้าหลาย
เอา
ปลารุ่นไปอาลาแล้วปลารุ่น
ป้ารุ่นเว้าแล้ว ป้ารุ่นผ่านแล้วเด้
ปะรุ่นเขาบอกอัน
เหลือป้าแจ๋วเด้อค่ะป้าแจ๋วกับป้ารุ่นนี่เป็นผู้เป็นผู้ดันนะคะเฮ็ดถอเฮ็ดถออยู่
อันนั้นคาโตไม่เนี่ยมันสิบ่ล่มบ่ปะรุ่น บ่อันนี้มันตก
สารบ่ดี
ไม่ใหญ่มันเหมือนหักลง
เออ มันยังไม่เอาลงขามัน
ปลารุ่นเอามาแต่เถียงหน้ามาโตะนี่
เมียน
โอ้
อันโต๊ะอัน <laughs> ไปทุกที่ที่มีเถียงนา
เราไปอยู่ใช่ไหม
ไปจ้ะ
ไปจ้าเอ้
เอ้ย
ย
มันส่วนกันไปใส่แล้วนั่นตัวว่า
ไปไหน
แทนมาตุยหน่อย
ฮะ
ไปไปบ่ไปจ้า
ไออยากได้ลูกเสือต้องเขาทำเสือนะคะ
เออ งูบีไปก่อนเฮาสิไปใส่กันจักหน่อยนี่
บุรีรัมย์บ่
โอ้
อำเภอหนองกี่บ่
ให้เราเป็นเสือ
เอา
สวัสดีค่ะ
เสือเนาะ
ค่ะ
ป้าแจ๋วน้องนาริตาจ้า
เอา อันเดี๋ยวทำแบ่งแต่ว่ากระใส่แมสคือเก่า
บ่เป็นหยัง
เอาใส่แมสเนาะลืมข่าวลืมว่าสิใส่แมสอันนี้ช่องใครเนี่ย
เออ ช่องปะอู
ไอ
ป้าอุชาแนล
อ๋อ
Channel
ช่องป้าอูซาแนลบ่ค่ะช่องป้าอูซาแนล
แกน่า
ฝากฝากให้เพิ่นแหน่
แกน่าจะไลฟ์สดด้วย
เนาะแม่นอยู่คือบ่ได้สวนเนาะลืม
ตั้งใจกันไปหันโหลด
ฝากฝากฝากช่องให้ป้าอุนำเดี๋ยวเพิ่นรู้ฝากนำ
อ๋อฝากช่องกับฝากช่องก่อนค่ะตอนเนาะอันที่ว่าฝากอันของป้าอู
เออ
บ่
จังได
มันก็ไม่เห็นก็คือก็ออกคลิปด้วยกันอยู่งี้ไง
บ่แบบว่าฝากให้ให้ให้ติดตามนะ
อ๋อค่ะ
เออ
อันป้าอูนี่ก็เป็นน้องป้ารุ่นเนาะค่ะ เป็นเอื้อยป้าแจ๋วปีหนึ่ง
นี่แต่พูดไล่เลียกันเนาะ
ฮะ
ที่ตะพูไรเรียกกัน
หนูเอื้อยดาวและติมานิวกับไล่เลียกัน
กะ
เออ ห่างกันอยู่
อันพวกป้าอูอันป้ารุ่นกับป้าแจ๋วล่ะค่ะ คุ้มป้าอูเฮ็ดช่องเนาะค่ะ เพราะว่าไปไสมาไสก็สิได้ไปนำกันบาดนี้ก็สิเป็นสี่ป่าบ่เป็นสามป่าได้อบัด
ทีมป่าป่าค่ะ
ทีมป้าป่า
ทีมป้าป้า
ทีมป้าป่า
ป้าป้าสายห้ากับครูจินเท่านั้นแล้วบัด
ป้าป่าสายห้าไปไสไปกันติ
เออ เออจังไดกันให้ป้าเจียวฝาก
ค่ะจังไดก็
น้ำนั่นละ
ฝากอันช่องอันของอันป้าอูชาแนลบ่
แม่นครับ
แม่นแม่น
อ๋อเฮ็ดช่องป้าอูชาแนล
อู Channel
ซ้อมไว้ซ้อมไว้
ซ้อมไว้ซ้อมไว้ติซ้อมเว้าไว้
ตอบไปด้วยค่ะเนี่ย คลิปแรกอะขัดขัดเคินเคินๆมาบ่เป็น
คลิปแรกคลิปแรกแหกมันบ่เนี่ย
แหกหมานพร้อมคู่จิ้นป้าแจ๋ว
ค่ะ
ป้าแจ๋วน้องลลิตากับป้ารุ่นผ้าเพิ่นค่ะ
จังไดก็ฝากอัน FC เนาะค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องช่องป้าอุป้าอุชาแนลเนาะค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าอุนำเนาะค่ะ
เบิดแนวแนะนำแล้วบ่บัด
หมดแล้ว
หมดแล้ว
แล้วก็
นะ
ค่ะ
หาแนวมาคุยกัน
นะครับพี่น้องก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมสิไอ้ปะอูสิมีคลิปหยังต่อไปก็รอติดตามเบิ่งนะครับผมรอรอติดตามเบิ่งก็พยายามลงดูๆเอาครับมันยังขึ้นไว
ต้องดูดูฝ่าวลงส่งมือละสามคลิปพุ่น
อ๋อค่ะ
มื้อละสองคลิปสามคลิปผ่าน
เฮ็ดหยังกะทาย
ค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ช่องป้าอู้ Channel ด้วยนะคะ
ครับผม
พอเลยใช่ไหม
เอาบัดนี้คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ <laughs> พอแล้วใช่ไหม โอเคพี่น้องคลิปนี้เอาไว้
รู้สึกเขินๆอาย
ส่ำนี้ซะก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนาะนะครับผมก็
ๆขอบคุณค่ะ
นั่นล่ะกดติดตามนะครับผมโอเคพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
คุยอยู่ที่ว่าผม.